สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ VidaWorld น้องวันนี้วิดาจะมา เดินจากลูก
จับคู่อะไรคะลูก
ต่อเที่ยวฟักจ้า
จับคู่บล็อกแสกค่ะ จับคู่รูปทรงใช่ไหมคะ แม่เอาปากกามาวาดลงไปในกระดาษขาวนะคะ โดยใช้เชฟอะค่ะ ที่น้องมีเนี่ยแหละค่ะ ใช้บล็อกไม้ที่น้องมีเนี่ยแหละค่ะ <laughs> แล้วก็ให้น้องเอามาจับคู่ให้เหมือนกันนะคะอ่ะน้องวิด้าพร้อมไหม
เนี่ยจ๋าจ้ะ
อ่ะจับคู่สิคะ
ทีนี้
หิวด้วยนะคะ หิวด้วยจับคู่ด้วยนะคะ ขนมก็อยากกินนะคะ เล่นก็ต้องเล่นนะคะ เอาให้เสร็จเลยได้ไหมคะลูกทำให้เสร็จได้ไหมทำให้สำเร็จได้ไหม โอ้เติมพลังก่อนเหรอลูกเหรอ มันยุ่งมากนะเพราะงานยุ่งจริงๆใช่ไหมลูก งานเร่งงานยุ่งจริงๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่
<laughs> ใช่ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมง่ายๆนะคะ โดยหาของเล่นที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยค่ะ เอามา ปรับปรุง เอามาประยุกต์ให้มันรู้สึกแบบน่าสนุกขึ้น ธรรมดาน้องเขาก็จะเอาตัวบล็อกไม้อะค่ะมานั่งต่อแบบนี้อยู่แล้ว นั่งต่อเป็นตามบทบาทสมมติตามจินตนาการของเขา ตอนนี้เราก็มาเพิ่ม เรื่องของการจับคู่มิติจับรูปร่างรูปทรงเข้าไปอีก
ฟ้าฝ่ามือทำไม
แล้วตอนนี้หนูพร้อมจะทำหรือยังเนี่ย
ฟ้าฝ่ามือ
รู้สึกคนเล่นกิจกรรมเรายังหิวอยู่เลยนะคะ
เติมพลัง
อ๋อ น้องทำอะไรนะคะ
เติมพลัง
อ๋อ เติมพลังก่อนนะคะ มันเหนื่อยใช่ไหมลูก มันเมื่อยใช่ไหมคะ อ่ะน้องวิด้า bye bye ก่อน bye bye
มา
bye bye แล้วเดี๋ยวติดตามคลิปใหม่กันนะคะ
เดี๋ยวติดตามเจ๊ใหม่นะ
ขอบคุณค่ะ
เชิญค่ะ